ที่นี่รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทเขาใหญ่ ธาราพานา นะครับเป็นที่พักติดน้ำตก ครั้งนี้เรามาครั้งที่สองแล้ว เรามาครั้งที่สองแล้วนะครับ มันก็จะมีที่นั่งเล่นนะครับ โต๊ะม้าหิน นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูเล่นๆกัน วันนี้มีคนพักอยู่ ห้องหนึ่งข้างๆเรานะครับ นอกนั้นก็ ไม่เห็นมีคนนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆเราเดินดูเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะครับ เมื่อวานเรามานะครับสระว่ายน้ำเขาเปิด น่าเล่นมากเลย นะครับครั้งที่แล้วก็ห้ามเล่นแต่ครั้งนี้เล่นได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินเล่นๆดูก่อนนะครับ ดูเล่นๆนะครับ ตัวนี้ที่เป็นที่ทานข้าว ที่กินข้าวนะครับกินข้าว รีสอร์ทจะมีหลายโซนนะครับ โซนสวนก็มีนะครับวิวสวนก็มี โซนวิวภูเขาก็มีฝั่งด้านที่เราเห็นด้านหน้าเราเนี่ย ข้างหลังเป็นวิวภูเขา สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่พักสวยนะครับ อาจจะไม่ได้หรูหรานะครับแต่ว่า โดยรวมถือว่าดี นะครับ เรามาครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของนัดเรา ให้เราช่วยดูแลอะไรบางอย่างให้กับเรา นะครับเราก็เลยมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ที่จอดรถก็หลายคันได้หลายคันอยู่นะครับ จอดได้หมดนะครับตรงนี้ ตรงกลางเนี่ย ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะมาตั้งแคมป์กัน กางเต็นท์ นะครับมากางเต็นท์กัน มาเที่ยว2 รอบแล้ว นะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับก่อนมา อากาศดี นะครับดู ธาราพานาเขาใหญ่รีสอร์ท ที่เสียงนะครับเสียงนกไหมครับ จริงตรงนี้น่าจะมานั่ง กางเต็นท์นะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ย มากางเต็นท์กับเพื่อนๆก็ดีนะหรือว่าพักตรงที่ผมพักก็ดีตรงริมหาน้ำตก มีน้ำตกแล้วนะครับตอนนี้แต่ขาดส้มตำไม่ใช่ละ มาเดินดูเล่นๆกันไปก่อนนะครับ พื้นอาจจะแฉะนิดนึง เพราะฝนตกแต่เขามีทางเดินนะครับทางเดินแบบ ให้เราไม่เปื้อนเท้า ที่พักมีหลายโซน ไอ้ตรงข้างหน้าเรานี่คือโซน ต้นไม้นะครับไอ้โซนนี้ที่เราพัก เป็นโซนน้ำตกนะครับ โซนโน้นเป็นโซนภูเขานะครับ ที่นี่ค่าที่พักถูกกว่าที่อื่นนะครับ ตกคืนหนึ่งก็1,000 กว่าบาทเอง นะครับที่นี่เจ้าของใจดี นะครับ มีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะครับ ต้นกล้าพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ